สวัสดีครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม และในวันนี้ผมก็จะมารีวิวเทรนเนอร์ตัวหนึ่งเป็นเทรนเนอร์สุดยอดเทรนเนอร์นะครับผมที่เคยเจอมาเป็นเทรนเนอร์ที่ดีที่สุดนะ ที่ผมเคยเจอมาเลย เอาล่ะเราไปดูกันเลยนะฮะเทรนเนอร์นี้นะครับผมเทรนเนอร์นี้เนี่ย สองนะครับน่าเทรนเนอร์นี้มีชื่อว่าแฮนผมอ่านว่า Enhance Enhance นะฮะ ใน Native Trainer นะครับผมเวอร์ชั่น ยี่สิบแปด หรือว่า สอง สองจุดแปด นะครับผมแป๊บหนึ่งเอาละเปิด เอฟ สี่ เพื่อเปิดนะครับผมถามว่ามันสุดยอดยังไงคือมันมีลูกเล่นหลากหลายนะครับมากกว่าเทรนเนอร์ปกติทั่วไปเรามาดูกันทีละหมวดหมู่กันนะครับผมอันนี้ผมมาชายหาดเพื่อที่ สาธิตให้ดูโอเคเดี๋ยวไปอีกชายหาดหนึ่งนะฮะ โอเคเดี๋ยวว่าไป นะครับ อ่ะนะครับผมเหมาะกับการ อ่า รีวิวแล้ว เอาล่ะอย่างแรกนะครับผม Player นะผมก็คือเกี่ยวกับตัวเราทั้งหมดนะครับผมมีสองหน้าเอาไม่ใช่ดิมีสองหน้านะครับผม อย่างแรก Player Appearance นะครับผมก็คือ เหมือนกับว่าเปลี่ยน skin และยังสามารถ save skin นี้ได้ด้วยสมมติไมเคิลใส่ชุดนี้ อ่ะเดี๋ยวผมจะสาธิตอ่ะผมจะอ่ะชุดนี้ผมจะเขียนว่า Travel แล้วกันนะฮะการเดินทาง โอเค และยังสามารถเปลี่ยนหน้าตาไม่ใช่หน้าตาเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนผมเปลี่ยนหนวด เปลี่ยนอะไรได้หมดเลยถือว่าแบบครบเซตแล้วแป๊บหนึ่งผมจะปรับเป็นมุมมองระยะใกล้โอเคกลางก็ได้นะฮะเรื่องมากนะครับ นี่อันนี้อะไร อ๋อ นี่ฮะเปลี่ยนได้ โอเคผมจะไม่เปลี่ยนอะไรมากผมจะเปลี่ยนแค่เสื้อผ้านะครับผมแล้วก็ทรงผม ไม่ใช่ดิ นี่ อ่าผมจะเปลี่ยนเป็นทรง หัวโล้นมีไหม ไม่มีหัวโล้นเหรออ่ะผมจะเอาหัวโล้นนะครับผมมีหนวด โอเคก็เลือกอันนี้เสื้อ มีหลากหลายเฮ้ยนี่มันเสื้ออ๋อเสื้อกล้ามนะฮะ อ่า มีเสื้อหลากหลายมากมาย โอเคโชว์ซิกแพคอ่าเสื้อนี้ดีกว่านะฮะ อ่ากางเกง นะครับ มันมันก็น่าจะมีกางอ่าอันนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้ถุงมือต่างๆนี่เลย รองเท้านะครับ รองเท้า นี้ละกันนะครับ อันนี้ไม่มีอะไร accessory นี่อันนี้นะเกี่ยวกับ accessory นะฮะต่างๆอ่าสามารถเปลี่ยน skin อย่างนี้ได้เลยนะครับผมไม่ต้องไปลงเรมมากผมจะเป็นเจ้าหน้าที่เทวดาแล้วกันนะฮะอ่ะสมมติผมเลือกอันนี้เสร็จแล้วเนี่ยผมจะทำการเซฟนะฮะกด numpad เพื่อเลือกนะฮะหวังว่าคงใช้เป็นกันนะไม่ต้องสอนนะครับผมผมจะเซฟเป็นเทวดาภาษาอังกฤษไม่รู้ <laughs> ไม่รู้นะครับผมอ่ะพิมพ์มันพิมพ์ภาษาไทยได้ไหมไม่ได้นะฮะน่าเสียดายกูจะพิมพ์อะไรดีวะโอเคพิมพ์อ่าแป๊บแป๊บหนึ่งนะฮะอ่าผมพิมพ์ตัวไมไมเคิลละกันนะช่างมันเถอะนะครับไมเคิลหนึ่งหนึ่งนะฮะเฮ้ยอ๋ออ่าสมมติอ่าอย่างนี้นะครับผมเราก็สามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าโดยที่ไม่ต้องกลับไปบ้านเลยคือสามารถโหลดเสื้อผ้าที่เราเซฟมาอ่าสมมติกดไปที่ travel เราจะเปลี่ยนเป็น travel หนึ่งนะเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนอะไรเป็น travel หนึ่งแต่มันเปลี่ยนเป็นเทเวอร์อีกตัวหนึ่งไม่ได้คือต้องสวิตช์เอานะผมมันไม่เกี่ยวกัน Apply to Player นี่ก็คือเป็นตัวที่เราเซฟไว้อันนี้โออันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ rename ก็คือเปลี่ยนชื่อไอเท travel อะไรอย่างนี้นะอ่ะเป็นยังไงฮะก็คือสามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนทรงผมอะไรที่เราเซฟไว้ได้เลยคือว่าสะดวกสบายมากนะครับผมอ่ะต่อมานะฮะอันนี้ modify current skin นะครับผมอันนี้ไม่รู้นะฮะเราไปเล่นกันเอาเองนะครับผมผมจะไม่อธิบายมากนะครับผมเอาง่ายๆ P appearance ก็คือเกี่ยวกับด้วยเสียงอะไรวะเกี่ยวกับตัวละครแป๊บนึงนะเกี่ยวกับตัวละครนะครับผม Help Player นี่ก็คือเหมือนแบบเวลาเราใกล้จะตายอย่างเงี้ยกดทีนึงมันจะแบบเกาะเต็มอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะนะครับอ่า Add Cash นี่ก็คือเงินนะครับผมแอป add ได้ถึงสิบล้านเลยทีเดียวนะครับสุดยอดมากนะฮะแล้วก็ Wanted Level นะครับผมอันนี้พวกนี้ให้กดเลขสี่กับเลขหกเอานะครับผมกดเลขห้าไม่ได้นะฮะอันนี้นะสะดวกสบายอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้อมตะนะครับผม on ไว้นะครับผม Unlimited Ability คือใช้ Ability ได้ไม่มีวันหมดนะฮะโอเคมีสองหน้า fast ว่ายน้ำเร็ววิ่งเร็วซุปเปอร์กระโดดแล้วก็หายตัว drunk นี่คือเมานะฮะ Night Vision แสบตาแล้วก็ vision นี้นะครับผมเป็นสแกนอะไรต่างๆแอนิเมชันยังสามารถเลือกท่าได้อีกด้วยนะฮะแต่นี้ผมไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ โอเคครับ ต่อมา Vehicles นะผมอันนี้ชอบมากสำหรับใครที่แต่งรถมาในออฟไลน์แล้วแบบ รถพังอย่างเงี้ยแล้วขี้เกียจซื้อใหม่มาแต่งนั่งแต่งคือเซฟ Vehicle ด้วยเหมือนกัน สามารถเสกรถได้นะฮะ มีเป็นหมวดหมู่รถ แล้วก็ อะไรต่างๆ รถบริการต่างๆ มอเตอร์ไซค์เครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์ เรือ จักรยาน นะฮะ ผมชอบอย่างหนึ่งคือ อันนี้ก็เป็นหมวดหมู่เหมือนกันนะฮะซุปเปอร์คาร์อะไรต่างๆ ผมชอบอย่างหนึ่งคือมันมีรูปให้ดูด้วยฮะ สุดยอดมาก นี่เซนโตโนเซนโตโนอะไรนะ อ่าโปรเกน ที ทเวนตี้ ก็มี โอเคนะครับ เอาละผมจะเสกมันขึ้นมา นะฮะ แต่เสกแล้วลบไม่ได้นะฮะ ต้องทำลายทิ้ง โอเค สำหรับใครที่โหลดลงมาแล้ว ไม่เห็นรูปเวลาเลือกรถให้เข้ามาที่ ตรงนี้นะที่เขียนว่า ใช่ป่าวะ อ่าใช่นะ เขียนว่า วิสอ่านไม่ออกเหมือนกันนะ <laughs> นะครับผมก็กดเข้าไป แล้วใครก็ทักเฟซอะไรเนี่ย ช่างมันเถอะนะฮะ แล้วกด Trainer Option แล้วก็เลื่อนลงมานะฮะ จะเจอ Show Vehicle Preview อ่าเป็นเป็นเป็น on นะ จะได้โชว์รูปภาพเวลาเลือกเลือกรถ โอเคครับ คือมันดีตรงที่มันเซฟรถได้นะแบบเวลาเราแต่งมา อันนี้ Duke Ordes Duke Ordes นี่ หลายๆคนอาจจะต้องลง mod เอา แต่เมื่อลงเทรนเนอร์นี้ไปเนี่ย มันจะมี Duke Ordes ให้อัตโนมัติเลยนะ คือคุณไม่ต้องไปลง mod อันนี้ผมไม่ได้ลง mod Duke Ordes นะครับผม อันนี้ผมเซฟไว้นะ จะได้ไม่ต้องมานั่งหา นี่ฮะ ไม่ใช่ mod นะครับผม มันเป็นคล้ายๆแบบรถ รถ rare ป่ะ เป็นรถแบบความลับให้ไปหาตามจุดต่างๆอะไรอย่างงี้ นะผม ผมก็เซฟไว้ คือมันดีมาก มันสามารถเซฟรถที่เรา แต่งมาหรืออะไรที่แบบ ซื้อรถมาเสกรถมาแล้วขี้เกียจเอาไปแต่ง อ่า อันนี้ผมก็เซฟ <laughs> รถวินดีเซลหนึ่ง นะครับผม นี่ก็แต่งเรียบร้อยแล้ว เต็ม อัพเต็ม max หมดทุกคัน แล้วก็วินดีเซลสอง แล้วก็คันนี้นะ รถของพ่อวินดีเซล นะครับผม แล้วก็ คุรุมะ อ่า <laughs> อันนี้แบบเวลาไปเกียนโอ้ยกระตุกว่ะ เฮ้ย อันนี้เวลาไปเกียนค่ายทหารอะไรอย่างงี้นะ ก็ <laughs> เซฟไว้ ดีเหมือนกัน นะฮะ อ่ะสมมุติ อ่ะโปรเกน ที ทเวนตี้ ผมต้องการ จะเอาไปแต่งคือกากๆเลย ไม่มีอะไร คือมันไม่ต้องไปร้านแต่งนะ คือมันแต่งได้เลยนะฮะ บางคนอาจจะไม่เชื่อเนี่ยนะ ข้อดีของเทรนเนอร์นี้โคตรชอบเลยนะฮะ เทรนเนอร์อื่นอาจจะไม่มีนะ คืออันนี้ดีมาก fix ก็คือซ่อมนะ อันนี้เซฟรถ สามารถเซฟได้ กดไปที่ create new vehicle save นะครับ เซฟได้เหมือนกัน แบบเวลาเซฟมาได้เลยที่เราเซฟไว้ clean นี้ล้างรถเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะฮะ โอเค paint menu นี่ก็คือเลือกสีคือมันเอามาจาก Los Santos Custom Shop ร้านแต่งรถนะ ดูดิฮะ คือไม่มี metallic นี่มันใช่เลยนะฮะ คือไม่ต้องไปนั่งแต่งคือแต่งจากตรงนี้ได้เลยนึกออกปะฮะ เฮ้ยสีนี้สวยว่าสีเฟอร์รารี่ จัดมาซะหน่อยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะแต่งโชว์เล็กๆน้อยๆลาวาเลยนะครับผม อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ล้อ อ๋อ อันนี้สีล้อนะครับผม แล้วก็สามารถนี่ฮะแต่ง อันนี้คืออัปเกรดเต็มหมด เกาะเต็ม แล้วก็ทุกอย่างเต็มหมดก็คือพวกสปอยลงสปอยเลอร์ เต็มหมด แล้วก็สามารถลบพวกที่อัพเต็มหมดได้ฮะ แล้วก็สามารถ อ่าเดี๋ยวผมจะลบ อ่ะไม่มีรายการมันรถกากๆคันนึงแค่เปลี่ยนสีนะฮะ front bumper นี่อะไรวะ นี่ฮะมันสามารถนั่งแต่งตรงนี้ได้เลย คือมันดีมาก ข้างหลังข้างหลังนะ แม่งโคตรโหดนะฮะผมเทรนเนอร์นี้ไปหาโหลดมาซะนะฮะ ลิงก์อยู่ด้านล่าง อัพเองนะฮะ เอ้ย ผมมาอัพเองนะฮะ เกิด อ๋อ กระโปรง ตรงนี้ อ่า สามารถ อันนี้อะไรอ่ะ นี่อะไร ไม่รู้นะฮะ bonnet อ๋อ ตรงนี้ นี่เราสามารถมานั่งแต่งได้เลย แล้วอะไรมันขึ้นตรงรูป อ่า ถัดมา Engine เวลสี่ เบรก เวลเต็มหมดนะครับ อัพฟรีนะ อัพให้หมด อันนี้เสียงแต่ เลือกได้เหมือนกัน แต่แค่มันไม่มีเสียงให้ดูเฉยๆนะฮะ ไม่มีเสียงให้ test ฟัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ อันนี้ความทึบของกระจกหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็สีป้ายทะเบียนนี่ไม่จำอันนี้ไม่ค่อยจำเป็นเท่ากับผมเท่าไหร่ไม่ค่อยซีเรียส ล้อหมวดหมู่ล้อนะครับผมสปอร์ต แล้วก็มาเลือก wheel choice ก็คือเลือกล้อต่างๆ คือเราเลือกเป็นหมวดหมู่สปอร์ตแล้วนะฮะ นี่เลยโปรเกนต้องล้อฝังมุก นีออน เลือกไฟใต้รถได้ด้วย เลือกสีได้ด้วย ไม่ต้องไปนั่งที่ไหนไกล ยอดเลยนะ ไปหาโหลดกันมานะฮะ ข้างล่างลิงก์ description แค่พอโหลดมาปุ๊บ อ่าเดี๋ยววิธีการลงอยู่ด้านด้านคลิปแล้วกันนะฮะ อ่ายังสามารถเปลี่ยนอักษรป้ายทะเบียนได้ด้วย อันนี้เป็นอ่านว่าเป็นชื่อเทรนเนอร์ของเขานะ ผมจะเปลี่ยนเป็น โปรเกน มันพอป่ะวะ ไม่พอนะ อ่า เปลี่ยนได้นะฮะ โปรเกน เปลี่ยนเป็นโปรเกนแล้วกันนะ อ่า อ่า สมมุติเราแต่งเสร็จแล้ว กลัวรถคันนี้จะหายไปอ่ะ ก็ save สิครับ อ่ะ เขียน new save พิมพ์ชื่อรถของคุณเลย แต่พิมพ์ภาษาไทยไม่ได้นะ พิมพ์ พิมพ์ T ยี่สิบแล้วกันนะฮะ ลาวา เรด อ่า แล้วก็ save เป็นที่เรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำลายคันนี้ทิ้งนะฮะ โอเค กระจาย แล้วก็สามารถเรียกมันมาอีกครั้งหนึ่ง เป็นยังไงล่ะฮะ มันข้อดีของเทรนเนอร์นี้ สุดยอดไปเลยนะครับ ลูกพี่ นะฮะ ตำรวจจับกูอีกนะฮะ แหม เพิ่งจะอธิบายเรื่อง vehicle ไปแล้วเนี่ย โอเค ปรับเป็น มันทำยังไงวะให้แบบตำรวจไม่จับ ผมทำไม่เป็นเหมือนกันนะเนี่ย ตำรวจไม่จับงั้นเลย โอเค ต่อมา location นะฮะ ผมจะขับลูกออเดสไปแล้วกันนะ ชอบ ชนรถคนอื่นทีนี่ปิวนะฮะ แรงเหลือเกิน เปิดเพลงอย่างรำคาญ location อ่ะเดี๋ยวจะ mark ไว้นะ สักที่หนึ่ง แถวๆตรงนี้แล้วกันนะฮะ location go to marker นี่ก็คือไปจุด warp ที่ไปจุดที่เรา waypoint ไว้ นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเลือก waypoint อีก มันมีหลายลูกเล่นนะ เทรนเนอร์ โอ้ย โอเค mark อะไรเนี่ย โชเฟอร์ โชเฟอร์นะฮะผม to market อันนี้ก็คือจะเป็น <laughs> มีคนขับไปให้นะ แต่เสียดายคือคนขับแม่งเป็นลิงนะฮะ ถือว่าดีสำหรับใครที่ขี้เกียจและแม่งขับแว้นชิบหายนะ ดูดิฮะ คือนี้ผมไม่ได้กดนะครับเนี่ยผมนั่งตรงนี้ คือมันขับให้เองนะครับผม แล้วก็กระโดดจากรถแม่งเลยนะฮะ โชคดีลิง เอารถกูไปอีกนะฮะ
Oh, crap!
Go to last vehicle อะไรของมันวะเนี่ย เหมือนกับว่าไปที่รถคันสุดท้ายที่เราขับ เอ้ย ที่เราขึ้นคันสุดท้ายล่าสุด Safe house อันนี้ warp สถานที่ต่างๆ landmark อันนี้ก็ไปที่สถานที่ต่างๆเหมือนกันนะฮะ ไม่ติดแล้ววะอ๋อ อันนี้อะไร อ๋อ ก็สถานที่ต่างๆอีกเช่นเคย อ่า หน้าทีมเลยทีเดียว Maze Bank Roof อ่า warp มาที่นี่ได้ด้วยนะฮะ ตึกที่สูงที่สุดในเกมนะครับ แล้วก็สูงหรือเปล่าอ่ะเออน่าจะสูงที่สุดแล้วนะฮะ Underwater นี่คือแม่งไปใต้น้ำโอเคก็ไม่มีอะไรมากก็แค่เป็นพวกนี้แหละฮะ Weapon Give all weapon ก็คือได้อาวุธทั้งหมดมา ซึ่งผมก็ทำไปแล้ว นี่อะไร อันนี้คือเลือกปืนออกมาได้เฉพาะนะครับผม อันนี้ Weapon Damage เหรอ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ น่าจะเป็นแบบความแรงปืนป่ะ กระสุนจำกัด อ่า ร่มชูชีพไม่จำกัด ไม่ไม่ reload กระสุนนะ คือเวลายิงจะ reload ใช่ไหมอันนี้คือจะยิงยาวเลย กระสุนปืน เอ้ย <laughs> กระสุนไฟเนี่ยฮะ มันไฟตรงไหนวะ มันไฟแล้วกันนะฮะ ไอพวกสิบ ammo สุนระเบิด อันนี้คือต่อยต่อยระเบิดนะฮะ Visual Rocket Visual Rocket นี่ก็คือเป็นสามารถยิง missile ออกจากรถได้นะฮะ เสกลูกออเดนมาแล้วกันนะฮะอาจจะสาธิตให้ดู อันนี้ผมเปิด เปิดอยู่นะครับ I R Visual Rocket กดลึกกดบวก กดเลขบวกตรง numpad นะ ที่อยู่ตรงข้างๆ enter ตรง numpad ในอะไรประมาณนี้สำหรับใครที่คิดถึง The Fast นะฮะทำอย่างนี้ได้เลย โอเค Bodyguard นะปา Bodyguard เอ็ม พี นี่ก็จะเสกใครมาไม่รู้นะครับผม ซึ่งผมก็จะทำการอย่างนี้นะฮะ ซึ่งอารมณ์แบบมึงเป็นใครวะนะฮะ ก็คือเสกบอดี้การ์ดมาได้เวอร์เกี่ยวกับโลก อ่าฤดูนะฮะ ต่างๆ smoke อะไรอย่างนี้ Moon Gravity ก็คือแรงโน้มถ่วงดวงจันทร์ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ no traffic คือไม่มีจราจรนะ คือแม่งขับชนกันมั่วนะฮะ Blackout นี่คือคล้ายๆแบบไฟดับทั้งเมืองป่ะ ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันเพื่ออะไรนะ อ่ะเดี๋ยวตอนกลางคืนจะสาธิตให้ดู สาธิตเลยแล้วกันนะฮะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วแล้ว Time ก็เหมือนเดิมนะฮะ back backward นี่ก็คือย้อนกลับ forward นี่คือไปข้างหน้านะครับผม อันนี้ย้อนกลับไปหนึ่งชั่วโมง ย้อนกลับไปห้านาทีอะไรอย่างนี้ อันนี้ย้อนกลับเป็นวันเลยนะฮะ <laughs> มันน่าจะมีประโยชน์ต่อการแบบคนที่โดนแบนแล้วแบบเปลี่ยนวันนะ ผมจะแบบมืดซะแบบโคตรมืดอ่า blackout ก็คือไฟมันจะดับคล้ายๆ Watch Dog เพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แม่งกลายเป็นเมืองร้างเลยนะฮะ <laughs> มานอนตายตรงนี้กระทืบเหยียบหัว Object เปล่า Object เสกกระเป๋ามาได้ เสกอะไรมาได้ เสกของนะ อ่า อันนี้ก็ตั้งค่า trainer Hide HUD เนี่ยคือซ่อน map เวลาจะถ่ายรูปสวยๆ อันนี้อะไรวะเนี่ย Reset all เออ Reset all setting Reset all setting เอาเป็นว่าเทรนเนอร์นี่ก็ถือว่าเหมาะกับใครหลายๆคนเลยนะครับผม แล้วสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ เฮ้ย ปิดฉาก อ้าว ก็เปิดอมตะไม่ใช่เหรอ?